ครับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกท่าน วันนี้จะพูดถึงเรื่องสัจธรรมของชีวิต ในฐานะที่เราทุกคนเนี่ยรวมทั้งผู้บรรยายเนี่ย ที่นั่งอยู่ข้างบนนี้ก็ ขณะนี้ยังไม่ได้ตายไปไหน ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อใดก็ตามที่รูปและนามมันยังคงอยู่ด้วยกันเนี่ย ชีวิตมันก็ต้องเกิดขึ้น นะ ทีนี้ชีวิตเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็มีงาน ที่ ให้ทำ เมื่อใดที่ชีวิตมีอยู่งานก็ยังต้องมีอยู่ เมื่อใดที่ชีวิตหมดไปงานก็ย่อมหมดไปด้วย เพราะฉะนั้นรักษาชีวิตไว้ให้ดี โดยเฉพาะ ลมหายใจที่เข้าออกอยู่ทุกวันทุกวันตั้งแต่ออกจากท้องแม่มาเนี่ย มันก็ยังไม่หยุด จนถึงทุกวันนี้นะ รักษาไว้อย่าให้มันหยุด ถ้ามันหยุดเมื่อไหร่แล้วมันก็หมดงานเข้าใจไหม ด้วยเหตุเนี่ยผู้บรรยายก็พยายามรักษาไว้ มารทั้งห้าตัวเนี่ย นะได้พบมาหมดแล้ว โดยเฉพาะไอ้ตัวที่ร้ายที่สุดก็คือจริงๆเขาไม่ร้ายหรอกมันเป็นหน้าที่ของเขา คือมัจจุมาร ตามมาถึงสองครั้งใหญ่ๆ แต่ด้วยสติ ที่ละเอียดอ่อนเนี่ย ทำให้ชีวิตยังดำรงอยู่ได้ ใครผู้ใดก็ตามเนี่ย เกิดมามีชีวิตแล้วเนี่ยอย่าได้ประมาท ว่างานที่เราจะต้องทำเนี่ย มันมีอยู่สองงานใหญ่ๆ ก็คืองานภายนอก งานภายนอกนี้เป็นงานที่เกี่ยวกับสังคม ครอบครัว สังคมหน่วยงาน สังคมบ้านเมืองเรายังจะต้องทำให้กับสังคม แต่ขณะเดียวกันอย่าลืมงานภายใน งานภายในก็คืองานที่ทำให้กับชีวิตของตัวเอง ชีวิตมันไม่ได้อยู่แค่80 ปีหรือ100 ปีอย่างที่เราเห็นด้วยตาเนื้อตาหนัง ชีวิตมันยังดำเนินต่ออีกยาวไกลนับภพนับชาติไม่ถ้วน ยังไม่รู้ นะจุดจบ นะสำหรับปุถุชนแล้วเนี่ย ยังมองไม่เห็นจุดจบของชีวิตว่า มันจะต้องเดินทางอีกยาวไกลเท่าใด แต่ถ้าใครผู้ใดสามารถจะพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเอง ให้เข้าถึงความเป็นอริยบุคคล สามารถจะเห็นเส้นทางเดินของชีวิตได้สั้นเข้า รู้จุดจบของตัวเอง ความรู้ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสันทิฏฐิโก นะมันเกิดขึ้นเองแล้วก็รู้ด้วยตัวเองโดยไม่มีใครต้องบอกกล่าว สิ่งที่พูดนี้เป็นสัจธรรม เพราะฉะนั้นขอให้ท่านผู้ฟัง พึงระลึกอยู่เสมอว่า ในฐานะที่เราเกิดมามีชีวิตเนี่ย มันมีงานใหญ่ที่ต้องทำอยู่สองงาน ก็คืองานภายนอก และงานภายใน อย่าไปหลงติดอยู่กับงานภายนอกจนเกินพอแล้วทำให้งานภายในเสียหาย อย่างที่หลายๆคนเขาได้ทำให้เราดูว่า เขาโมแต่ไปหลงแต่ทำงานภายนอก สั่งสมมนุษย์สมบัติจนมากเกินกินเกินใช้ มากเกินกินเกินใช้ โดยลืมทำงานภายในคือสั่งสมทรัพย์ภายในที่จะใช้เป็นทุนเดินทางต่อในปรโลกเขาลืม ด้วยเหตุเนี้ยเมื่อทรัพย์ภายในมันมีน้อย ชีวิตเขาก็จึงไปไม่ไกล เนี่ยก็อยากจะบอกพวกเราว่าอย่างนั้น สิ่งที่พูดที่อะไรนี่เป็นเรื่องจริงทั้งนั้นเลย แต่ความจริงที่บุคคลสามารถจะเข้าถึงได้เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับสติปัญญา ที่บุคคลได้พัฒนาขึ้นมา นะใครผู้ใดพัฒนาปัญญาทางโลกอันได้แก่สุตมยปัญญาและจินตามยปัญญา ก็สามารถที่จะรู้เห็นเข้าใจความจริงได้แค่ระบบประสาทสัมผัส แต่หากใครผู้ใดสามารถพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเอง ให้เข้าถึงภาวนามยปัญญา ซึ่งเป็นปัญญาสูงสุด ก็จะรู้เห็นเข้าใจความจริงที่ เป็นจิตสัมผัสได้อย่างถ่องแท้ นะครับเพราะฉะนั้นก็บอกไว้ว่านี่คือทางเลือกของชีวิต นะผู้บรรยาย ในฐานะเป็นนักวิทยาศาสตร์ ก็ได้พัฒนา ปัญญาทั้งปัญญาทางโลกและปัญญาทางธรรมจนเข้าถึงความจริง ทางโลกและเข้าถึงความจริงทางธรรม ได้อย่างถ่องแท้จนบัดนี้ ไม่มีอะไรสงสัย เนื่องจากพัฒนามาหลายภพหลายชาติและในชีวิตนี้ที่เราสามารถจะสัมผัสได้ด้วยระบบประสาทด้วยตาเนื้อตาหนัง เราก็ทำมามากกว่า30 ปี จึงได้บอกกล่าวพวกเรานะครับ ตอนนี้ถามว่าชีวิตคืออะไรชีวิตก็คือความเป็นอยู่ นะจะเป็น มนุษย์ซึ่งมีกายหยาบเป็นสัตว์เดรัจฉานซึ่งมีกายหยาบหรือจะเป็นสัตว์ในอบายภูมิที่ต่ำจากเดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกหรือสัตว์ที่เกิดในสุคติภูมิที่อยู่เหนือมนุษย์ในแก่เทวดาและพรหม ต่างมีความปรารถนา ที่จะมีชีวิต อุดมสมบูรณ์และ สิ่งที่จะขาดไม่ได้คือความสุข ทั้งสองสิ่งเนี่ย ในอบายภูมิหายาก หาความสุขไม่ได้โดยเฉพาะที่เป็นสัตว์นรกหรือเป็นเปรต มันไม่มีความสมบูรณ์ โดยเฉพาะความสุขไม่มีเลยมันมีแต่ทุกข์ล้วนๆนะที่ถูกจาก การถูกทรมานเนี่ย เดรัจฉานทั่วๆไปก็หายากความสุขหายาก นะไม่ใช่เดรัจฉานที่เราเลี้ยงไว้ตามบ้านเนี่ยมันสุขมากพอๆกับมนุษย์ผู้เลี้ยง ส่วนมนุษย์มันก็สุขทุกข์อย่างที่เราเห็นกันเนี่ย แต่เทวดาก็ไม่ต้องมาเจ็บหัวไม่ต้องเป็นโรคภัยไข้เจ็บไม่ต้องเป็นมะเร็งไม่ต้องเป็นไตวงไตวายเหมือนมนุษย์นะเทวดาเป็นงั้น แล้วเขาก็ไม่เหี่ยวไม่แก่เหมือนเรานะ หุ่นก็ดีทุกคนเลยนะ ยิ่งเป็นพรหมนี่ก็โหสุขล้วนๆเลยนั่นแหละครับ เนี่ยสิ่งที่มนุษย์หรือสัตว์โลกที่ประกอบขึ้นด้วยรูปและนาม ปรารถนาก็คือความสมบูรณ์ ของการดำรงชีวิตขณะเดียวกันก็ความสุขที่ใครๆต่างปรารถนา นั่นแหละคือชีวิต สัจจะคืออะไรสัจจะก็คือความจริง ความจริงคือความสัมพันธ์ระหว่างเหตุและผล นะซึ่งเมื่อใดเราสามารถโยงความสัมพันธ์ระหว่างเหตุและผลเข้ากันได้ ความจริงก็ปรากฏ ผู้ที่พัฒนาปัญญาทางโลก นะสุตตามยปัญญาจินตามยปัญญา ยกตัวอย่างเช่นนักวิทยาศาสตร์หรือผู้ที่ศึกษาในศาสตร์ต่างๆในสถาบันต่างๆทั่วโลกเนี่ยเข้าถึงปัญญานี้สองตัวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นความจริงที่เขาสามารถจะเข้าถึงได้ก็ได้แก่ความจริงที่อยู่ในข่ายประสาทสัมผัสเท่านั้นเอง ส่วนความจริงอีกอันหนึ่งก็คือ ความจริงที่ เป็นจิตสัมผัส คือประสาทไม่สามารถจะเข้าถึงเหตุและผลอันนี้ได้ ความจริงอย่างนี้เขาเรียกว่าจิตสัมผัสมันมีอยู่ในพุทธศาสนาเท่านั้น ยกตัวอย่างความจริงเช่นคนเมาเนี่ย คนที่เมาหมายถึงคนที่ขาดสติเหตุมันเกิดจากการเสพสิ่งเสพติดมึนเมา ความจริงอย่างนี้เรายอมรับได้ เห็นไหมเพราะเราสามารถจะโยง